ดีค่ะ อยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ นี่
เก็บดอกไม้ไว้แม่นั่ง
สาวปอไปหาเก็บดอกไม้แล้วจ้า <laughs> ครบบอ
ไปซื้อธูปกับเทียนเลยนะไป
นี่ธูปเชื่อมนี่ ธูปเชื่อมนี่ ได้เวลาแล้วนะแม่เราต้องไปหากินไกลบ้านนะแม่
เขาก็บ่เคยเห็นเขาล้างนะเว้ยมีแต่เขาเก็บมาแล้วเขามาไหว้เลย
โอ้ยบ่ได้ตัวกับโป๊กวันไปซื้อธูปกับเทียนเลยหมด
ยุ่งขมิ้นอะไรครับ
ธูปห่อหนึ่งเอาธูปสองห่อเทียนหน่อยห่อหนึ่งเทียนใหญ่กองหนึ่งไป
อ่ะ ถือ เราขาวขวดหน่อยเหรอ
โอ้ เราบ่เอา
ถ่ายคลิปไปอยู่
เอา
แต่บ่เบิ่งเนี่ย
เออถ่ายคลิปไปอยู่เอา
ในนั่งกันที
บ่มาเอาไหมเอาไหมเอาไหม
สามคนนี้จบรู้ไหน เขาบ่ต้องขยายปาก เขาขยายเตียงเอา
เอ้าข้าวรถกับปลาไปนะ อ่ะแล้วห้าสิไปจังไหนล่ะ ฮะ เกอร์
จะมาถามแกถึง
ไปใส่
ไปใส่
อ่ะแล้วเขาไปใส่
เขาไปใส่หาไหน
เจ้าที่เสื้อเมียงเลย
แกไปเอาที่เลยแกเอาที่เลยเขาใส่หางที่เลย
เขาไฟเข้าไปใส่บ่
มึงเดี๋ยวกูไปน้ำอยู่ มึงเดี๋ยวกูเกี่ยวไปน้ำอยู่
ไปแล้วเนาะไม่ทำเลย
เอาเปล่าในเร็วๆเนี่ยอาจารย์น่าจะได้เส้นนั้นเส้นนี้
เขาเที่ยงแล้ว
ลูก
กันเที่ยงเขาไม่ได้เกี่ยวอยู่
นี่ล่ะแต่เดี๋ยวมันเกี่ยวออกไปเกี่ยวมันนี่ฝนตกอีก
เออ
ตาย
อีกถือได้อีก
เออ
สวยดี
อ๋อ ได้เวลาได้เวลาแล้ว
โต๊ะ ไปเกี่ยวเขาให้คุณล่ะไม่ได้อยู่บนซอยได้บัดนี้
สมควร
นี่ล่ะ
ควรบ่ควรดังไฟอูดเอา
นะโมตัสสะเกี่ยวได้ก็เกี่ยว เกี่ยวก็ไม่ได้ก็เอามาซ่อม
แต่มันยางกลับไปขึ้นเองอยู่นี่
นี่นี่นี่เอานี่ไปตั้งเพิ่ม
ยกไปบ้างให้มาเลย
เอานี่ไว้นี่
เอา
เลยจัดฉาก
ของแก่เนาะ
สั่งว่าเปรียกสั่งว่าเอาด้วยดิ
เอาละครับ
เพราะคันยูนี่
ท่านลุมอุ้ม
แค่สิเทียง
ที่ลูกดาวนี่
มันบ่ได้ได้นี่มันบ่ได้ได้นี่นี่นี่ได้นี่
งานถนัดครับ งานถนัดแกส่งนี่แหละ
อันเรื่องนี้ยังเสียงมัน
เจ้าว่าไหวเกี่ยวได้จะโดน
ไหวให้น็อตรูด มันรวมอยู่กับให้มันแน่นน็อตบ่ต้องไปขันมัน
ขังอยู่แล้วเนาะรุ่นนี้
คนคน แม่เป็นนางกินตำพุงเคยเลยมันเอาหนูมาปล่อยเลย
มันก็มานะ
มันมีคนเลี้ยงอยู่ด้วยอยู่ มึงไห้เลยยิงมันไห้เลย
อ๋อ
เฮ้ย
เออไม่อู้เวท ถือว่าอะไร นับถือว่าล่ะ
บ่เป็นหยังได้เสียไว้ซื้อเลขบ่เบิดก็เอาสมันละเอา
มื้อนี้เลขออกเลยพี่น้อง
เพราะว่าเบิ่งเลิกงานย่ำดีบ่มื้อนี้ล่ะค่ะมื้อนี้วันรวยค่ะมื้อนี้ออกเกี่ยวค่ะ
เกี่ยวของข้องมันนี่คือเลขน้ำสัปเหร่อ
6 9 6 7เด้อ6 7 6 7
6 7ครับ
หรือ7 9ก็ได้มัน6กับ9มันกลับหัว
บ่ถือ
บ่ถือก็เมา
เมารถไม่เหยียบหำเลย
เอาเงียบเลยครับ
เอา
เอาจริง
เอาจริงแล้วมัน
เดี๋ยวเอาจริงจะเที่ยงนี่
เอา1,000เลย เงิน1,000เลยก็ถูกกับทางมัน
เกี่ยวของ
ซิมมันก่อนบ่
ไม่อยู่ไหน
อันนี้ของแม่ยานาอันนี้ของโยมมาสิ
จมไอ้ได้ยินเสียงเลย
แห้งๆเนี่ยเพียง
สัมมาสัมพุทธัสสะ โอ้ยมาไกลแต่เนาะ เอาเด้อมื้อนี้วันหยังวะ
วันจันทร์วันจันทร์ที่1
เด้อมื้อนี้วันจันทร์วันที่1เลิกงานยามดีเจ้าที่เจ้าทางผู้เป็นใหญ่ แม่นางธรณีปกปักรักษาพื้นดินแผ่นฟ้า ทุกองค์ผู้ปั่นน้ำให้กินผู้ค้ำดินให้อยู่ แม่ทางธรณี แม่ย่านางปกปักรักษารถคันนี้อยู่ใหญ่ลงไปจะมือ เอาลงไป เนาะมือดื้อมือหยังเก็บปวดอันใดอันใดบ่ถูกต้องกะ ให้ลูกหลานอันเชิญขึ้นมาอยู่รถคือเก่าให้รถดีเกี่ยวเขาคล่องๆหมองใดบ่ให้เสียกะอย่าให้เสีย หมองใดบ่พอเสียกะอย่าเสีย หมองใดเสียแล้วก็ให้มันใช้ได้
ให้มันดี
ให้มันดีทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง เจ้าที่เจ้าทานผู้ปกปักรักษาอยู่หม่องนี้นำกันเป็นสักขีพยาน ไปเกี่ยวเขาหม่องใดก็ให้คล่องๆงานหลายๆฝนอย่าตกค่ำมื้อนี้ก็อย่าตก
ได้แต่เงินสดมาสิเนาะ
ได้เงินสดอย่าได้เงินเส้นไปว่าหม่องใดก็ว่าเกี่ยวว่าซั่น ให้งานหลายๆเอาคิวไว้ผู้ใดก็รอผู้ใดก็ท่า อย่าให้มี
สี่ก็ถาม
ลูกหลานไป ปกปักรักษาลูกหลานเนี่ยสิเฮ็ดสีเฮ็ดหยังให้ใหม่ ปีนี้ก็คล่องแคล่วคล่องไวเกี่ยวดีบ่มีเสียได้ตามเป้า
เป้านี่ตั้งเป้าไว้เท่าใด
อาจจะมีการเลี้ยงอย่างดี ตอบแทน
อร่อยเลย
แม่ย่านาง คุณแม่นางธรณี แม่ผู้โตผู้เกี่ยวเขาเจ็บปวดอันใด รถลาก บ่ดี กาขอให้มันดีเด้อมื้อนี้เด้อ
มันโศกโศกลำรวยรวยมาหามามี
เอาปักลงดินเป็นสักขีพยาน
นี่ละ ตักมันเปียกๆอยู่เลย
โอ้ยบ่อยู่
เอาขี้ดินใส่
โอ้ยคือบ่อยู่อ่ะ
โอ้ยังยำไปยำมาจนแน่นแล้วล่ะนะ
ชักก็รถบดเลยจะว่าอย่างนี้
เอา
เอานั่นละ
เอามา เอา
นี่ก็ได้ นี่ละของแท้
เกี่ยวแท้แล้วมื้อนี้
มัน
ยังได้กับเกียวพี่น้องกันเทวดาเป็นใจ
คู่พอออกเบิ่งลูกไส้เด้อสิออกคนนี้แหละ
ย่าย่าเอ็นย่ายัง เอ็นย่ายัง
เอา ขอบคุณขอบคุณ กินน้ำกันหมดทุกผู้ทุกคนอยู่นี่ละเอ้า
เรียบร้อย
เน็บเน็บเน็บน้ำเน็บน้ำเน็บ
เน็บยืดดอก ครึ่งๆเลย
ไม่หมก เอาทั้งแหลกได้
ยืดละขังละมองมันขัง
ดีละดีละมองว่า
นี่ละมองแม่น
สตาร์ทเครื่องบีบแต่มาดิ
แต่บ่ดัง
ห้องเอาแต่ห้องเอาดี
เอาปี๊บขึ้นไปหน้ามันนึงจัด
พอเอา
คำคุณคำคุณ
อ่ะเป๊กๆขายไอศกรีม
เอาปี๊บขึ้นไปหน้ามันกลับใหม่
บ่เอากระดิ่งไอ้ดมบ่มาหอยไว้นี่นะกี้กี้กี้
เอาบานี่ละพี่น้องนี่จวดละ
เอาจริง ไปสตาร์ทมึงไปสตาร์ทมึง ไปสตาร์ทมึง
เดี๋ยวเอาหนึ่งก่อน
มึงไปสตาร์ทมึงคอเวียงคอมึงยังไหวมึงหาไปเลย เวียงคอขึ้นตู้ขึ้นได้ผ่านมึง ตู้ห้องท่านเห็นอย่างนั้นมึง
ไปแล้วค่ะ FC รอดูตอนเกี่ยวนะคะ
ขึ้นท่อเขากูประมาณนี้ท่อเขา